นักเรียนครูก็ต้องมีคุณธรรม เพราะฉะนั้นหากว่าเราจะพัฒนาอะไรก็แล้วแต่ถ้าบุคคลไม่มีคุณธรรมนี่ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างล้มเหลวหมด
โรงเรียนพร้าววิทยาคม เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่นำหลักคุณธรรมมาใช้พัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน เพราะมองเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างยั่งยืน
เราจะเน้นเรื่องคุณธรรมเพราะว่าโรงเรียนพร้าววิทยาคมนั้นเข้าโครงการโรงเรียน วิถีพุทธใช้หลักพุทธศาสนา ก็คือไตรสิกขา มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา
เราก็ทำกิจกรรมทำการสอน โดยเน้นกิจกรรมให้มีสิ่งเหล่านี้นะคะศีลค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือศีลห้า นะคะเพราะเราเชื่อมั่นว่าถ้าเด็กนักเรียน หรือพ่อแม่ผู้ปกครองหรือครูเนี่ยมีศีลห้าแล้ว ปัญหาต่างๆย่อมไม่เกิดขึ้นนะคะ
การเป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอที่มีนักเรียนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนทั้งหญิงและชาย ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่น ทำให้โรงเรียนต้องปรับตัวเป็นทั้งแหล่งให้ความรู้ทางวิชาการ และเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ปกครองและนักเรียน ที่สำคัญทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันทั้งชุมชน
ผมถือว่าโรงเรียนพร้าววิทยาคมก็คืออำเภอพร้าวซึ่งมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยเก้า หมู่บ้าน
วัยรุ่นทั้งหมดของอำเภอจะมาอยู่ที่นี่
ถ้ามีปัญหาทะเลาะวิวาทก็เขาต้องประเด็นว่าต้องเป็นเยาวชนเป็นนักเรียนโรงเรียนพร้าว ถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่ใช่
ครูพจมานเป็นครูมากว่า สามสิบ ปี มองเห็นปัญหาต่างๆของนักเรียนอย่างเข้าใจ
ก็มองเห็นสภาพปัญหาของโรงเรียน ของนักเรียนเรานะคะซึ่งมีปัญหามากมาย ทั้งด้าน ครอบครัวนะคะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวที่อยู่กับปู่ย่าตายายนะคะเพราะว่าพ่อแม่ก็ไปหางานทำที่อื่น
ขาดความอบอุ่น จากครอบครัว ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของอำเภอพร้าว
ครูให้เวลากับเด็กๆอย่างเต็มที่ เพื่อให้เด็กนักเรียนทุกคนก้าวไปข้างหน้า โดยไม่ทิ้งเด็กที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ทั้งด้านพฤติกรรมและเรื่องยาเสพติดไว้ข้างหลัง
คือโรงเรียนของเราเน่ะตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นทางผ่านของยาเสพติด นะคะก็ยานี่ก็หาง่ายหน่อย นะคะแล้วก็ในชุมชนก็มีการแพร่ระบาดเยอะมันก็เข้ามาถึงรั้วโรงเรียนเรา เราก็จะไปคุยกับเด็กก่อนนะคะคุยบอกว่าที่ที่ครูทำทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไปจับหรือจะเอาออกโรงเรียนหรืออะไรแต่ต้องการที่จะช่วยเหลือ ครูจะช่วยก่อน แต่ถ้าถึงตำรวจแล้วครูก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้ประวัติของเราก็จะเสียเขายกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าสมมติว่าเธอไปสอบทำสอบได้เป็นตำรวจเป็นอะไรเนี่ยพอเธอติดเรื่องนี้ปุ๊บเขาไม่เอาอะไรสักอย่างเลยพูดด้วยนะคะในคาบจริยะหรืออะไรเราไปพูดเราก็บอกว่าถ้าเรารักเพื่อนก็เหมือนกันให้บอกเขาไม่ใช่ว่าไปปิดไว้ยิ่งส่งเสริมให้เพื่อนไม่ดี มาบอกครูก็ได้ครูรับรองว่าทุกอย่างเป็นความลับไอ้ก็ต้องเป็นความลับจริงๆเพราะว่าบางครั้งตำรวจขอรายชื่อจากเรา เราก็บอกว่าเราให้ไม่ได้เพราะเรารับปากกับเด็กไว้แล้ว หากิจกรรมให้เขาทำเพราะพวกนี้จะปล่อยว่างด้วยกันอยู่ไม่ได้ ต้องหากิจกรรมให้เขาอยู่เพราะว่าพวกนี้ที่จริงแล้วเป็นพวกหลีกสังคมนะคะหนีสังคมจะไปอยู่อีกที่แม้กระทั่งแถวยังไม่มาเข้าหรืออะไรตอนหลังนี่เราก็ต้องให้ความสำคัญกับเขานะคะให้เขามาอยู่กับเราถามว่ามันได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ มีหลายๆคนที่หลุดพ้น แล้วก็มีหลายๆคนที่ตอนนี้ก็เป็นวิศวะเป็นอะไร แล้วก็ภูมิใจนะคะเนี่ยเพิ่งจบไปกันเนี่ย
คำว่าคุณธรรม นั่นไม่ใช่จะสร้างได้ชั่วข้ามคืน ต้องอาศัยเวลาบ่มเพาะ ความมุ่งมั่น และการเรียนการสอนอย่างจริงจังต่อเนื่อง แม้ในระยะเวลาสั้น เราจะวัดผลได้ไม่ชัดเจนนัก แต่ในระยะยาวเชื่อได้ว่า เราจะได้สร้างคนดีคนเก่งเพิ่มขึ้นให้สังคมไทย
เมื่อใดก็ตามที่เด็กของเราเนี่ยยังขาดคุณธรรมครูคิดว่าการปฏิรูปการศึกษาไม่มีทางจะสำเร็จได้